การเตรียมตัวภาษาอังกฤษมันค่อนข้างใช้เวลาครับ ก็จากประสบการณ์ส่วนตัวก็ได้เรียนรู้มาเหมือนกันว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นผลในเดือนสองเดือนแรกครับ แต่ก็อยากให้ไปต่อก็คือถ้าสองเดือนแรกเรายังไม่ได้รู้สึกว่าเราเก่งขึ้น ก็อาจจะลองปรับเปลี่ยนเอ่อวิธีการฝึกฝนของเราว่ามันยังมีจุดไหนที่ที่บกพร่องไปไหมหรือว่ายังไม่มีประสิทธิภาพพอครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ยืนยันได้เลยคือว่าเอ่อระยะเวลาที่เราให้มันแล้วก็เอ่อความใส่ใจที่เราให้มันนะครับมันมันมันได้ผลลัพธ์ที่ดีจริงๆ
ค่ะก็อย่างที่แพรได้เกริ่นไป อี พี ที่แล้วนะคะว่าการที่เราจะได้ offer จากมหาลัยอ่ะสิ่งสำคัญเลยก็คือผลการสอบภาษาอังกฤษนะคะโดยเฉพาะใครก็ตามอะค่ะที่กำลังเตรียมตัวสอบ IELTS TOEFL หรืออะไรก็ตามเนาะก็อยากจะให้เน้นในการเตรียมตัวในเรื่องนี้แต่ในวันนี้อะค่ะแพรก็อยากจะมาแชร์ในเรื่องของการสอบ IELTS เนาะซึ่งได้รับเกียรติจากนักเรียนทุนกพเหมือนกันเช่นเคยค่ะยังไงก็ฝากแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับเออชื่อโด้นะครับ ศุภกร ศิริญญามาศครับ เป็นเจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดขอนแก่นครับ ที่ทำการปกครองจังหวัดขอนแก่นครับ
อ๋อแล้วแล้วโดเรียนสาขาหรือมหาลัยที่ไหนเนาะ
เออโด้เรียน Public Policy ครับ
อ๋อ
ก็จะจบจากประเทศอังกฤษมหาลัย
อืม
University of Bristol ครับ
อ่าแล้วของโดเรียน Public Policy แบบเนี้ยโดรู้สึกว่าสาขาเนี่ยค่ะมีความโดดเด่นหรืออะไรยังไงบ้างลองแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมอืม
ผมว่าสาขานี้มันมันน่าสนใจครับตรงที่เอ่อมันค่อนข้างกว้างเนาะซึ่งเราก็อาจจะมองได้ว่ามันอาจจะเป็นข้อเสียที่ว่าเออมันอาจจะไม่ได้ลงลึกแต่ผมมองว่ามันค่อนข้างเหมาะกับปลัดเราเพราะว่าหน้าที่เราคือเราดูแลพื้นที่มุมมองในการมองเราคือเราต้องมองให้ครบทุกมิติซึ่งหลักสูตรที่ไปเรียนมาเขาสอนให้เรามองในภาพกว้างมองในหลากหลายมิติ
อืม
มันเลยทำให้คิดว่าเออเราหนึ่งเราเอามาปรับใช้ได้ด้วยแล้วก็สองคือมันก็ค่อนข้างตรงกับสายงานเราที่เป็นข้าราชการ
โอ้ก็คือเป็นสาขาที่ค่อนข้างตรงกับอาชีพแบบข้าราชการอย่างเราเนาะแล้วพอโดไปเรียนอะโดรู้สึกประทับใจในสาขานี้ยังไงบ้างอะ
อืมก็เออมันก็ประทับใจหลายๆเรื่องนะก็ก็อย่างอย่าง
เออลองแชร์ให้ฟังหน่อย
ก็ประทับใจที่อาจจะส่วนตัวที่แบบได้ไปเรียนต่างประเทศเนาะก็ว่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วก็ที่ประทับใจของของคณะนี่คือว่าเราชอบที่เออเขาให้เราเลือกตามความสนใจได้
อืม อืม
ก็คือตอนนั้นก็ได้มีโอกาสลงเรียนตามความสนใจก็คือโรงเรียนที่สอดคล้องกับอาจจะเกี่ยวกับของกรมการปกครองเรานิดนึงตรงที่ว่าเรียนเรื่องการพัฒนาเมือง
อ่า
ครับแล้วก็เรียนเรื่องความยากจนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออมันตอบสนองเราได้แล้วก็สองคือมหาลัยเนี่ยค่อนข้างเปิด รับคนที่มาจากหลายประเทศ การเรียนการพูดคุยในคลาสอะไรเงี้ยครับคือค่อนข้างจะเปิดมุมมองเรามากเลยเพราะว่า
อืม
เรา ได้เห็นตัวอย่างจากเพื่อนจากอินเดียบ้าง
อ่า
เพื่อนจากจีนบ้างเพื่อนจากตัวของประเทศอังกฤษเองบ้างอะไรเงี้ยครับ
โห
มันเปิดมุมมองเราในหลายๆด้าน
คือมันมีตัวอย่างหลายๆด้านให้เราได้เรียนรู้ในสาขานี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อืมแล้วแล้วโดคิดว่าแบบสิ่งที่เราเรียนมามันสามารถนำมาใช้หรือประยุกต์ใช้กับกรมการปกครองของเรายังไงบ้าง อืม
อืมผมคิดว่า เอ่อด้วยด้วยหัวข้อที่เรียนนะครับมัน ก็ทั้งเอามาประยุกต์ใช้ได้โดยตรงแล้วก็เป็นทางอ้อมๆเนาะ
อ่ะ
คืออย่างโดยตรงที่ที่เรียนเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองอะไรเงี้ยผมว่ามันมีหัวข้อหนึ่งที่ที่ค่อนข้างน่าสนใจคือว่าเป็นเกี่ยวกับภาวะผู้นำ
อืม
เรา เราเป็นชาวกรมการปกครองนะเราเรา career path เราคือเติบโตไปเป็น นายอำเภอที่จะเป็นภาวะผู้นำของของกับ พื้นที่ระดับอำเภอ ก็เลยคิดว่าอืมเราได้เรียนเรื่องนี้มาแล้วเรา ได้เห็นตัวอย่างภาวะผู้นำของนายอำเภอที่ อาจจะอยู่เมืองอื่นที่เขาอาจจะแสดงออกหรือมีมุมมองทัศนคติที่ ที่ ที่ต่างจากเราที่เราสามารถ เรียนรู้แล้วก็นำมาปรับใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็จะโดยตรงเนาะแล้วก็โดยอ้อมคือว่าเราได้เห็นว่าเออโลกเรามันไปถึงไหนแล้ว
อืม
ก็ที่ ปีที่ไปเรียนอยู่คือปีที่แล้วที่ที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งคือเอ่อการประชุมผมจำตัวเลขอาจจะไม่ไม่แม่นเนาะอาจจะประชุม
ไม่เป็นไร
คอป ยี่สิบแปด
อ่ะ
หรือเจ็ดอะไรสักอย่างเนี่ยครับที่เขาเริ่มมีการริเริ่มให้ผู้นำระดับเมืองเข้าไปประชุมได้ด้วยคือเราจะเห็นแค่ผู้นำรัฐบาล
ค่ะ
ที่ที่เข้าไปแต่ว่า เขาเริ่มเล็งเห็นศักยภาพของผู้นำเมืองที่จะเป็น ตัว เอ่อนำไปสู่การปฏิบัติจริงซึ่งมันก็ตรงกับของเรา
อืม
ผมคิดว่าอันนี้ก็ก็น่าสนใจที่เราได้ได้ไปเห็นผู้นำเมืองอื่นว่าเขาเออเขาเขาเขาทำกันยังไง
คือเขาเริ่มให้ความสนใจกับผู้นำในระดับลงมาเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะโด
ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะคือ อี พี เนี้ยมันจะพูดถึง IELTS เนาะก็เลยแบบว่าโอ้รู้เลยว่า
<laughs>
Bristol เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าการทดสอบผลภาษาอังกฤษค่ะเวลาเราจะไปมหาลัยต่างๆเนี่ยเขาจะมักจะกำหนดไว้ว่า overall หกเนาะหรือว่า skill แต่ละ skill คือไม่ต่ำกว่า ห้าจุดห้า อะไรเงี้ยหน้าทีเนี้ยคือตอนที่แพรเตรียมตัวแพรใช้เวลาค่อนข้างนานก็เลยอยากให้โดแชร์ว่าตอนนั้นอะโดใช้เวลาเตรียมตัวนานมากไหมในการสอบ IELTS ให้ได้แบบ overall หก ขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็ ค่อนข้างนานครับก็อาจจะส่วนตัวประมาณหนึ่งปีแต่ว่าค่อยมาเข้มข้นหรือว่าเอ่อจริงจังกับมันช่วงหกเดือนก่อนสอบ
อืม อ๋อ อืม
ก็คือเตรียมมาเรื่อยๆเพราะว่าเพราะว่าเราส่วนตัวมองว่าการเรียนภาษาอังกฤษอะครับมันมันเป็นความเคยชิน
อืม
เรามาอัดอัดอัดบางทีมันก็อาจจะเบอร์เบอร์เนาะ
เบอร์เบอร์ใช่เบอร์เบอร์
<laughs> อาจจะรวนนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเลยคิดว่าเออเราเราเลยเลือกที่จะค่อยๆให้เวลากับมัน
อืม
แล้วก็ด้วยด้วย topic วันนี้ที่เราจะคุยเรื่อง IELTS ที่ว่า
IELTS ใช่
มันมันค่อนข้างแตกต่างจากภาษาอังกฤษที่เราใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ก็เลยก็เลยคิดว่าเออเราเรานอกจากเราต้องคุ้นชินภาษาอังกฤษแล้วเรายังต้องคุ้นชินกับการสอบวันนี้ให้ได้ด้วย
อืมแสดงว่าตอนนั้น
ก็เลยคิดว่าใช้เวลา
ก็คือโดใช้ประมาณปีหนึ่งเลยเนาะแล้วค่อยมาแบบอัดช่วงก่อนสอบอะไรอย่างงี้ไหมแล้วอย่างเงี้ยโดคือเราอะทำงานเป็นข้าราชการอะบางทีเราก็ต้องมีการแบ่งเวลาตารางชีวิตอะไรของเราอะก็คือแบบแพรอยากให้โดอะช่วยแชร์ว่าเออโดมีวิธีการบริหารจัดการเวลาเพื่อที่จะเอาเวลานั้นอะมาเตรียมตัวสอบ IELTS ได้ยังไงบ้างอืม
อืมครับเออก็อาจจะด้วยการที่เราเริ่มมาก่อนปีหนึ่งเนาะเราก็เลยคิดว่าเราค่อยๆเก็บไปทีละนิดนึงทีละนิดทีละหน่อยเราเริ่มเราเริ่มจากว่าเราดูว่าข้อสอบมันเป็นยังไง
อ่า
แล้วเราค่อยไปออกแบบว่าเราจะพัฒนาตัวเองด้านไหนเพราะว่าเอ่อรายละเอียดมันก็ค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ละการสอบแต่ละ part มันก็มีจุดที่เราจะต้องเน้นในแต่ละเรื่องใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เลยเอ่อแบ่งเวลาแต่ละวันอาจจะเล็กๆน้อยๆสิบยี่สิบนาทีจริงๆเธอถ้าวันไหนยุ่งก็คือแค่สิบยี่สิบนาทีจริงๆแบบว่าอาจจะลองหัดอ่านข่าวภาษาอังกฤษ
อ๋อเริ่มต้นอ่านข่าวเนาะ
ครับ ใช่
อืม
ก็หัดอ่านข่าวสองสามข่าวก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เวลาเสาร์อาทิตย์ที่เราจะโอเคเราเราเริ่มดูข้อสอบจริงจังว่าเราควรจะเน้นจุดไหนครับ
แสดงว่าช่วงที่เราแบบเตรียมตัวในช่วงแบบจันทร์ถึงศุกร์ที่เราทำงานอะโดจะเน้นเป็นการอ่านข่าวเก็บศัพท์ไปเรื่อยๆส่วนวันเสาร์วันเสาร์อาทิตย์โดก็จะใช้ในในการแบบทำข้อสอบอย่างนี้ใช่ไหมในการเตรียมตัวสอบ
อืม ใช่ใช่ครับ ครับ
อืมแล้วพอเราไปสอบอะโดโดรู้สึกว่า part ไหนใน IELTS เนี่ยถือว่ายากที่สุดแล้วแล้วโดผ่านมันมาใน part นั้นได้ยังไงอย่างเงี้ยอืม <laughs> อยากให้แชร์
เอ อ part ยากสุดเหรอก็
อืม
ผมว่า part writing เนี่ยสำหรับผมยาก
เนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับคุณแพรยากไหม
ยาก แพ้แพ้ก็ยาก
เนาะ
แล้วเราโดผ่านไปได้ยังไงอะตอนนั้นมีวิธีอะไรแชร์มาแบบแชร์ให้ผ
ก็ <laughs> เอู้
ฟังเราฟังหน่อย
อ ก็ผ่านผ่านมาได้ด้วยการที่เออ ก็อย่างที่บอกไปว่าเราเราใช้ความคุ้นชินก็ด้วย part เนี่ยมันมีมันมีสองส่วนใช่ไหมครับก็จะมีส่วนแรกคือเอ่อร้อยห้าสิบคำก็คือว่าถ้าถ้าเราได้ไปดูในรายละเอียดเนาะว่า part แรกคือห้ามเขียนเกินร้อยห้าสิบ
อ่ะใช่
part ที่สองคือห้ามเขียนเกินสองร้อยห้าสิบ
อืม
ก็ก็จะมีเวลายี่สิบนาทีกับสี่สิบนาทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ผมรู้สึกว่าในมุมผมคือ part แรก part ที่ยี่สิบนาทีเนี่ยมันค่อนข้างเอ่อพูดภาษาง่ายๆเนาะคือเราท่องจำได้
อ่า อ๋อโอเคมี pattern ของมันใช่ไหมใช่
<laughs> แบบว่าเออใช่ใช่ครับใช่ครับมันมันมี pattern ของมันเช่นเราคือหลักๆคือเขาจะให้อธิบายกราฟอธิบายข้อมูลที่เขาให้มา
อืม อือฮึ
มันก็จะมี pattern ว่าโอเคเราควรนำเสนอยังไงเพราะเรามี maximum ร้อยห้าสิบ
อ่ะ
เราก็อาจจะนำเสนอว่าเออเราเราจะเขียนในเรื่องว่ามันมีจุดสูงสุดเท่าไหร่หาจุดต่างหาจุดเหมือน
อือฮึ อ่าฮะ อืม
ของสองกราฟที่เขาให้มา
อืม
ซึ่งมันก็ค่อนข้างจำไปตอบได้บ้างระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วอย่าง part ที่สองอะคะโด
part ที่สองอันนี้ก็ยอมรับว่าก็มีปัญหาเหมือนกัน
<giggles> อ๋อ
<laughs> แต่ก็
เป็นไงอืม
ก็ก็เลยคิดว่าเอ่อแนวทางที่จะพัฒนาได้คือตอนนั้นอาจจะอาจจะยังไม่มีก็คือ
อืม
ChatGPT
ChatGPT
ใช่
อืมทำทำยังไง
ก็เราเราอาจจะให้มัน generate คำตอบออกมาที่คือด้วยตัวคำถามมันจะให้เราแสดงความเห็นใช่ไหมครับว่าเออเรามีข้อคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไง
ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่งต้องเล่าก่อนเนาะว่าความยากมันคืออะไรเนาะเราว่าความยากมันคือว่ามันมีหลายองค์ประกอบที่เราจะต้องรู้
อืม
แล้วรู้แล้วจะต้องเพื่อที่จะได้ครับเพื่อที่จะได้ให้ได้คะแนนที่ดีใช่ไหมครับแล้วเราเลยอาจจะต้องยากนิดนึงที่จะต้องค่อยๆทำให้เราเชี่ยวชาญในในองค์ประกอบต่างๆเช่นเราต้องรู้ศัพท์
อืม อืม อ่า
เราต้องรู้เอ่อแกรมมา
อือฮึ
เราต้องรู้คำเชื่อม
อืม
ใช่ไหมครับหรือเราต้องรู้วิธีการเขียนด้วยซ้ำว่าเราจะไล่เรียงลำดับความคิดเรายังไงครับก็เลยคิดว่า
ใช่
ChatGPT มันทำได้
อ๋อเหมือนแบบว่าโดโยนคำถามไปแล้ว
อืม
ChatGPT จะตอบเรามาแบบเป็น pattern ใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่แพรจำได้คือเราจะมีบทนำเนื้อเรื่องแล้วก็ข้อสรุปถูกต้องไหมโดก็
อืมใช่ครับ
แล้วอย่างนั้นคือ ChatGPT อ่ะถือว่าเป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบใน writing part สองแล้วโดหาโจทย์อะค่ะโยนให้ไปหาโจทย์ที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอ่อพวกตัวอย่างหรือว่าข้อสอบที่จะลองเอามาเอามาฝึกอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้าง
อืม
เต็มอินเทอร์เน็ตเหมือนกันหาหาได้ค่อนข้างง่าย
หาหาได้ง่ายเลยใช่ไหม
ใช่ ก็
อืม
ตอนที่โดใช้คือว่าอาจจะเป็นตัวหนังสือของ Cambridge นะครับ
อ๋อ
เอ่อ The Official Cambridge Guide to Students
อือฮึ
ครับก็หนังสือนั้นก็ค่อนข้างจะดีสำหรับการเป็นหนังสือเล่มแรกที่เราจะทำความเข้าใจกับข้อสอบ
อ๋อ
นอกจากไม่ใช่แค่ part writing คือทุกๆ part ด้วยอะไรครับ
ทุกๆ part ด้วยเนาะ
แล้วก็ในหนังสือก็จะมีคำถามให้ด้วยว่าโอเค part สองที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยมันมันมีคำถามประมาณไหนให้ให้ให้เราลองได้ฝึกดูอะไรอย่างนี้ครับ
อืม พอโดพูดอย่างนี้คือแบบรู้สึกว่าการนำ เอ ไอ มาใช้อะมันมันเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเราเนาะคือเขาก็ตอบตรวจให้ฟรีใช่ไหมคะ เอไอของเราอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยนอกจาก part writing แล้วเรายังมีอีกสาม part ก็คือ reading listening speaking ในส่วนสาม part เนี้ยโดทำเอ่อมีวิธีเตรียมตัวสอบอะไรยังไงบ้างลองแชร์แบบให้ครบเลยดีกว่าอืม
ครับครับเอ่อในส่วนเมื่อกี้ก็พูดถึง writing ไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ส่วน
ใช่
listening
อืม
ผมมองว่าโอเคเรามาพูดถึงองค์ประกอบของข้อสอบก่อนมันมีสี่ part แต่โดยโดยพื้นฐานคือมันคือการฟังใช่ไหมครับผมเลยคิดว่าเอ่อวิธีส่วนตัวที่ใช้ในการฝึกคือเราเลือกที่จะฟังจนเราคุ้นชินกับ accent ตรงนั้นครับ
อืม
เช่นว่าเราเลือกที่จะฟังหัวข้อที่เราสนใจอะไรก็ได้ครับอย่างเช่นข่าวบันเทิงก็ได้ของต่างประเทศหรือส่วนตัวสนใจด้านกีฬาก็ฟังพอดแคสต์
อืม อือฮึ อ๋อ
ของนักกีฬาที่เขาจัดก็เราก็จะค่อยๆคุ้นชินกับกับสำเนียงของเขากับเอ่อ speed ในการพูดที่เขาพูดออกมาแล้วก็บางทีเรา เราจะได้ทำความคุ้นเคยกับกับบทสนทนาด้วยเพราะว่าในมันจะมี part หนึ่งที่เขาจะเป็นบทสนทนาของการพูดของคนสองคนแล้วก็จะมีอีก part หนึ่งที่พูดกันสามคน
อือฮึ
ครับก็เลยคิดว่าเอ่อการทำให้คุ้นชินกับกับภาษาอังกฤษด้วยการฟังในสิ่งที่เราสนใจก็คิดว่าเป็นเป็นเทคนิคที่ดีครับ
อืม
ก็ทำให้ได้ได้คะแนนที่ดีครับ
อืมแล้วอย่าง reading speaking อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างอย่าง reading ก็อาจจะที่ที่พูดถึงไปแล้วคือเอ่อได้อ่านข่าวภาษาอังกฤษ
อืม
มันเลยมันเลยทำให้ฝึกส่วนตัวมองว่ามันฝึกสองทักษะ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งคือเราเราจับใจความได้เพราะว่าการอ่านข้อสอบการอ่านนะครับปัญหาหลักๆคือทำไม่ค่อยทันใช่ไหมครับ
อือฮึ ใช่
แล้วก็ การการที่เรามีทักษะที่ว่าเราจับใจความได้เราจะทำให้เราทำได้ทันมากขึ้น
อืม
เพราะว่าเราสามารถอ่านจับใจความว่าโอเค passage ที่เขาให้มาเนี่ยครับ มันพูดถึงอะไรแล้วก็จะนำไปตอบได้ใช่ไหมครับแล้วก็สองคือ
อืม
ตัวคำศัพท์ที่ที่ที่ทาง เอ่อข่าวภาษาอังกฤษที่เขาใช้อะครับมันค่อนข้างทางการซึ่งผมมองว่ามัน เลเวล ของความยากมันใกล้เคียงกับ IELTS
โอ
มันเลยทำให้เราเรียนรู้คำศัพท์นี้ไปในตัวด้วยอะครับแล้วก็เลยทำให้
้
มองว่าการ ค่อยๆอ่านข่าว มันจะทำให้เรา เอ่อ ได้ทักษะที่เอาไปใช้ในการสอบได้อะครับ แต่แต่ว่าเอ่อส่วนตัวก็ยังมองอีกว่าการฝึกทำข้อสอบจริงๆก็ก็ยังสำคัญเพราะว่าเพราะว่ามันค่อนข้างมีรูปแบบที่เขากำหนดมาชัดเจนนะครับ
อืม แสดงว่า reading เนี่ยมัน สิ่งสำคัญเลยคือการอ่านจับใจความให้ได้ เพราะว่าอย่างที่แพรเคยไปสอบแล้วก็คือแบบ ค่อนข้างใช้เวลาจำกัดนะแต่ละ part แต่ละ part ถ้าเราใช้ part เนี้ยนานอ่ะอีก part หนึ่งเราจะแย่มากเลยนะคะแบบคะแนนมันอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการเนาะแล้วถ้าอย่างนั้นวิธีการฝึกพูดของโดอะ speaking แบบ part สุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยโอ้คือเราต้องไปพูดกับ
<laughs>
native speaker เนาะ
ใช่ครับใช่
อย่างนั้นเราเรามีวิธีเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
เอ่อวิธีเตรียมตัว speaking คือเอ่อ
อืม
ต้องต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนครับว่าเรา เรา ฝึกเพื่อไปสอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่ที่พูดอย่างนี้เพราะว่า
อ่า
เอ่อการสอบ IELTS อ่ะ
อืม
มันไม่เหมือนกับการฝึกใช้ภาษาอังกฤษทั่วไปตรงที่ว่า บางทีเราอาจจะต้องพูดคำศัพท์หรือ หรือเอ่อประโยคบางประโยคแสลงบางอย่างที่ เราไปเรียนเราก็แทบจะไม่เคย
ใช่
ได้ได้เห็นได้ใช้ใช่ไหมครับก็เลย
เข้าใจ
เราเราควรรู้พวกพวกนี้ไปเป็น ข้อมูลไว้สำหรับการสอบของวันวันนั้นนะครับ
อืม
เช่นแบบเหมือนว่าเอ่อ ตอนนั้นก็ก็ยังไม่มีโครงการของกรมการปกครองที่ว่า Word of the Day เนาะที่ที่ที่ได้ฝึกภาษาอังกฤษนะครับก็เห็นว่ามีคำศัพท์ในทุกๆวันแล้วก็ที่น่าสนใจคือมี
อ่า <laughs> ใช่
idioms ด้วย
ใช่ใช่ค่ะเพิ่งมาทำ
ครับ
<laughs> ใช่
<laughs> ก็เลยเลยคิดว่า เราตัว idiom เนี่ยครับจะเป็นตัว key สำคัญเลยเพราะว่าตอนนั้นตอนที่ประสบการณ์ส่วนตัวที่สอบไปคือว่าเอ่อ ใช้ พยายามหยิบอะไรก็ได้ที่ที่มันจะเชื่อมโยงกับ idiom ที่เราพอพอจะรู้อะครับให้เชื่อมโยงกับคำถามที่เขาโยนมา
อืม แสดงว่าการรู้ idiom ก่อนที่จะไป speaking เนี่ยมันมันเป็น key point ที่แบบทำให้เราคะแนนเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะโด
ใช่ครับ
อืมแล้วแล้วโดไปค้นหา idiom จากไหนบ้างอะลองลองบอกให้ฟังหน่อย่
เอ อ จริงๆก็ที่ที่เคยค้นหาในช่วงที่กำลังเตรียมสอบอะครับก็ค่อนข้างมีเยอะที่คนที่เขาสรุปให้แล้ว เพราะว่าอาจจะมีคอร์สหลายๆคอร์สที่เขาสรุปว่าโอเคเอ่อ IELTS เขามักจะสอบในเรื่องอะไร ซึ่งเช่นสภาพอากาศสัตว์เลี้ยง
อ๋อ
ซึ่งหมวดหมู่พวกนี้ครับมันจะทำให้เราพอจะทราบได้ว่าเออมันจะมี idioms อะไรที่ที่มันจะ
อ๋อ
สอดคล้องกับเรื่องนี้ แล้วสมมุติถ้าเราอาจจะดวงดีนิดนึงเราได้หัวข้อที่มันตรงกับที่เราเตรียมมาเราก็จะหยิบพวกนี้มาใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมก็คือต้องไปดูหัวข้อหลายๆหัวข้อแล้วก็พยายามจำ idiom ให้สอดคล้องกับบริบทที่เราจะตอบด้วยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้แล้วอย่างงั้น อะไรอะคือแบบสิ่งสำคัญที่สุดที่ก่อนที่เราจะไปสอบ IELTS เราควรจะเตรียมตัวล่วงหน้าเยอะๆอะไรคะ อืม
อืมก็เอ่อคิดว่า ทำความคุ้นชินกับข้อสอบครับ
อืม
เพราะว่ามัน ค่อนข้าง คือตอนนี้คนที่ฟังอยู่อาจจะไปสอบครั้งแรกเอ่อข้อสอบรูปแบบการสอบมันค่อนข้างแตกต่างกับสิ่งที่เราเคยเจอมาครับ
อืม
หนึ่งทั้งด้วยความ ความเยอะของข้อสอบ แล้วก็ความยากของมันด้วย การคุ้นชินกับมันจะทำให้วันเวลาที่เราไปสอบจริงอะครับ
อืม
ด้วยด้วยเวลาที่จำกัด มันจะทำให้เราตื่นเต้นน้อยลงแล้วก็
อืม
เราจะบริหารได้ว่าเราจะทำยังไงให้ถึงเป้าของเราที่อยากให้ได้มากกว่า หกจุดศูนย์ ขึ้นไป
โอ้
ครับ
ก็คือต้องเตรียมตัวเยอะๆ
เตรียมตัวเยอะๆแล้วก็ดู
ทำ
ข้อสอบเก่าๆเพราะว่ามันจะ pattern เดิมแต่ว่าแค่อาจจะเปลี่ยนหัวข้อเปลี่ยนเนื้อเรื่องอะไรครับเราจะคุ้นชิน กับกับตรงนั้นได้ครับ
อืม แบบยังไงก็ตามคือเราต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเนาะโด้เนาะกว่าเราจะได้ IELTS Overall หกขึ้นไปอะมันค่อนข้างยากพอสมควรเลยและตอนนี้ก็มาถึงท้ายรายการแล้วค่ะก็ตอนนี้ก็อยากจะให้โด้อะฝากข้อคิดหรือคำแนะนำอะไรดีๆให้กับคนที่แบบกำลังจะเตรียมตัวสอบ
ครับ
IELTS ในอาจจะเป็นครั้งแรกหรือครั้งต่อๆไปก็ได้แบบอยากให้ฝากกำลังใจอะไรหน่อยๆ
อืมครับ ก็เอ่อ การเตรียมตัวภาษาอังกฤษมันค่อนข้างใช้เวลาครับก็จากประสบการณ์ส่วนตัวก็ได้เรียนรู้มาเหมือนกันว่าเรา อาจจะไม่ได้เห็นผลในเดือนสองเดือนแรกครับแต่ก็อยากให้ไปต่อก็คือ ถ้าสองเดือนแรกเรายังไม่ได้รู้สึกว่าเราเก่งขึ้น ก็อาจจะลองปรับเปลี่ยน เอ่อวิธีการฝึกฝนของเราว่ามันยังมีจุดไหนที่ ที่บกพร่องไปไหมหรือว่ายังไม่มีประสิทธิภาพพอครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ยืนยันได้เลยคือว่าเอ่อระยะเวลาที่เราให้มันแล้วก็ ความใส่ใจที่เราให้มันนะครับมันมันมันได้ผลลัพธ์ที่ดีจริงๆเราจะได้เราจะค่อยๆเรียนรู้ภาษาอังกฤษมากขึ้นเราก็จะค่อยๆทำข้อสอบ
อืม
IELTS ได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงช่วงแรกที่ที่ท้อก็อาจจะ เอ่อ สู้กับมันนิดนึงครับ
อ่ะสู้กับมันเนาะ
แล้วเราเราก็จะได้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการครับ
อืมวันนี้ก็ขอบคุณโดมากเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆในการเตรียมสอบ
ครับ
IELTS กับเราในวันนี้แล้วก็แพรเชื่อว่าค่ะความสำเร็จไม่ได้มาจากสิ่งที่เราทำแค่ครั้งคราวแต่มันเกิดจากสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะคะนั่นหมายถึงว่าการเตรียมตัวสอบ IELTS ก็เช่นกันมันไม่ใช่แค่การทบทวนแค่ครั้งเดียวแต่ก็ทำต้องทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องมีความมั่นใจและมีความพร้อมที่ดีค่ะแล้วก็ในตอนนี้นะคะก็อย่าลืมติดตามรายการ DOPA Scholar Talk Podcast นะคะในตอนใหม่ๆที่จะมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆและแรงบันดาลใจจากนักเรียนทุนกรมการปกครองค่ะที่จะพร้อมแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้เรียนรู้กันค่ะแล้วก็สามารถติดตามรายการได้ผ่านทาง YouTube ส่วนวิเทศสัมพันธ์กรมการปกครองนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ